รถสวยๆ คันนี้ต้องห้ามพลาดกันนะครับ กับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz CLS 53 AMG นะครับ ตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าปีใหม่มากๆนะครับ ปี 2020 เลย แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 12,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ราคาคันนี้เพียงแค่ 3,90,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz CLS 53 อยู่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับสำหรับความพิเศษคันนี้นะครับแน่นอนคือเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3,000 V6 นะครับเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้านะครับความสวยงามของรุ่นนี้ก็คือเป็นรถซีดานทรงสปอร์ตนะครับมาดูในเรื่องของ part ชุดแต่งคันนี้นะครับก็มาด้วย part ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับในส่วนของการดีไซน์ไฟหน้า CLS แน่นอนครับ CLS ไฟหน้าการดีไซน์สวยงามมากนะครับให้ความสปอร์ตแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันไฟหน้าอันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-beam ด้วยนะครับนี่ครับตัวฝากระโปรงนะครับก็เป็น gen ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นกระฝากระโปรงแบบ MMC นะครับและในส่วนของล้อด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็นล้อลาย AMG นะครับเป็นสี bi-color นะครับให้ไซส์ขนาดถึง 20 นิ้วเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยคาลิเปอร์เบรก AMG นะครับสีแดงด้วยนะครับสวยงามมากนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีโลโก้เทอร์โบพร้อมกับ 4MATIC คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมด้วยระบบการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC นะครับหรือขับเคลื่อนแบบ4ล้อนั่นเองนะครับในส่วนของประตูนี่ครับตัว CLS 53 เป็นรถซีดานทรงสปอร์ตนี่ครับกระจกจะเป็นแบบ frameless นะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันประตูนะครับเป็นแบบ Keyless Go นะครับด้านข้างก็มีระบบความปลอดภัยมีกล้องรอบคันมีระบบ Blind Spot นะครับหลังคาเป็นหลังคาแบบ Sunroof นะครับมาในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ปลายท่อนะครับเป็น diffuser ปลายท่อคู่นะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้นะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของ CLS ก็กว้างนะครับลองดูครับกระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบใส่ได้แบบสบายๆเลยเอาเป็นว่าตัว CLS 53 นะครับสวยงามแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหา CLS 53 สีขาวคันนี้อยู่นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benznk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 150 คันเลยนะครับมาดูภายในกันต่อ คันนี้ปี 20 ไมล์แค่ 12,000นะครับแน่นอนคือความใหม่ของเบาะภายในห้องโดยสารนะครับลองดูครับเบาะใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลย แล้วก็ตัวเบาะหนังต่างๆนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนัง Nappa ผสมด้วย Alcantara นี่ครับลองดูสวยงามแล้วก็เดินด้ายแดง belt สีแดงด้วยนะครับตัวหลังคา CLS 53 นะครับหลังคาเนี่ยสไตล์จะเป็นแบบคูเป้นะครับแต่ว่าไม่เตี้ยเลยนะครับดูครับ headroom ยังเหลือ legroom ก็ยังเหลือๆเลยกว้างๆเลยนะครับแล้วก็ความใหม่ของรถคันนี้ใหม่มากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อครับ นี่ครับเข้ามาในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างนะครับลองดูครับชุดคอนโซลขนาดใหญ่เห็นไหมครับสวยงามนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอต่างๆ ก็เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอแบบ wide screen cockpit นะครับหน้าจอหลักในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากตัว CLS ทั่วไปนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวหน้าจอนี้เดี๋ยวผมลองดูผมทำให้ดูพอเรา on ไฟปุ๊บนะครับความพิเศษนี่ครับตัวหน้าจอโลโก้ AMG เลยนะครับเป็นรถรุ่นพิเศษแน่นอน แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ก็มีโลโก้ AMG เช่นกันนะครับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับก็ยังสามารถปรับเปลี่ยน display ของตัวรูปแบบหรือดีไซน์ของหน้าจอได้มีสปอร์ตมีคลาสสิกมี progressive ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับตัวช่องแอร์เป็นทรงกลมพร้อมด้วยไฟ Ambient Light นะครับไฟ Ambient Light ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับโทนสีเนี่ยได้ถึง 64 โทนสีด้วยนะครับเพิ่มความสวยงามไปเพิ่มอารมณ์ในขณะขับขี่สีเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้เลยนี่ชอบสีอะไรก็ปรับได้เลยนะครับได้ถึง 64 โทนสีนะครับชุดคอนโซลกลางตัวนี้นะครับเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับแต่สำหรับคันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยคือจุดเด่นคือถ้าลูกค้าชอบในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ performance ต่างๆเนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าครบจบคันนี้คันเดียวเลย เพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยคันนี้นะครับราคาเนี่ยเกือบเกือบ6ล้านเลย แต่วันนี้เรามาขับ CLS 53 แล้วปีก็ 20 ไมล์ก็แค่ 12,000ในงบประมาณเพียงแค่3ล้าน9หมื่นบาทเนี่ยคันนี้ยังไงก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับนอกเหนือจากตัวเครื่องยนต์นะครับที่ให้กำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้าแล้วตัวนี้นะครับช่วงล่างเป็นแบบขับ4 4MATIC ก็ยังมีโหมด Dynamic Select ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับโหมดหรืออรรถรสในการขับขี่ของลูกค้าเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับมี Comfort มี Sport มี Sport Plus พอเราปรับเปลี่ยนโหมดที่เป็นโหมด Sport Plus นะครับปลายท่อของตัวรถ CLS 53 คันนี้นะครับก็จะมีเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับจะมีเสียงที่กังวานเร้าใจมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้คันนี้มันเป็นโช้คไฟฟ้าด้วย เราก็สามารถปรับได้นะครับเวลาเราปรับโหมดที่เป็นโหมด Comfort เนี่ยตัวโช้คก็เป็นแบบโช้ค standard ขับขี่แบบนุ่มนวลหน่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปรับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตตัวโช้คนะครับก็จะมีความกระด้างขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นโหมด Sport Plus เลยโหมดซิ่งเลยเนี่ยตัวโช้คจะมีความแข็งขึ้นมาเป็นเลเวล2เลยนะครับทำให้เราขับขี่ที่มีความเร็วนะครับตัวโช้คเนี่ยจะเซตให้มันแข็งเพื่อให้มันเหมาะกับการขับขี่บนท้องถนนที่ใช้ความเร็วนะครับต้องบอกว่าคันนี้ขับนะหนึบแล้วก็เข้าโค้งดีอัตราการเร่งก็ตอบโจทย์ตอบสนองดีมากนะครับและในส่วนของฟังก์ชันทั่วไปนะครับก็มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับมีระบบ Adaptive Cruise Control ระบบความปลอดภัยก็มีกล้องรอบคันมีระบบ Blind Spot นะครับอันนี้ก็ให้ระบบความปลอดภัยพื้นฐานของตัวรถ CLS 53 นะครับมาให้ในครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับแต่สำหรับตัวปี 20 แน่นอน ถ้าคุณลูกค้าดู CLS 53 โฉมนี้นะครับจะมีปี 19 กับ 20 19 เนี่ยบางคันเนี่ยฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเรียบ อันนั้นจะเป็นตัว gen แรกแต่ตัวนี้จะเป็นตัว gen 2 ที่เป็นฝากระโปรง MMC คันนี้ฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็จะมีคลื่นมีลูกเล่นมีกิมมิคเพิ่มขึ้นมานะครับพร้อมกับตัวฟังก์ชันเนี่ยที่ใส่เพิ่มเข้ามาในรถปี 2020 ก็คือตัวของแอป Mercedes Me นะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือ SOS นะครับและสำหรับตัวหน้าจอนะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับก็คือในเรื่องของระบบเชื่อมต่อเรามาดูกันมีระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับสามารถใช้งานกับตัวหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับพูดไปยังไงก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz CLS 53 AMG นะครับตัวรถคันนี้ปี 2020 เลขไมล์ก็วิ่งเพียง 12,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับที่ BENZ NK เราตั้งไว้เพียงแค่ 3,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหล่อหรูแรงกับ Mercedes-Benz CLS 53 AMG คันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาสุดพิเศษนะครับที่ BENZ NK เราตั้งไว้เพียงแค่ 3,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ